พี่บีไปกลางกระชังนู้น
โอ้ไซส์แบบ ปลาหวี
พี่
ปลาหวีหรือว่าปลากระมัง
เชี่ยถ้าปลาก็กดไอ้สัตว์เดี๋ยว โหเชี่ยพี่บีไม่เงี้ยบีเงี้ยไง ไม่บีเงี้ยไง โอ้ยเหี้ย
ก็เอานั่นบีบดิ
อะไรอะ
ครีมอ่ะ
อยู่ในกระเป๋ากูอะ มึงไม่บีบมึงเงี้ยอะ
นี่
มาแล้ว โอ้ยเหี้ยตัวครึ่งโล เช็ดโด
แต้มแรกมาแล้วครับผม
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ไป
หนึ่งตัว
แจ้งกระชังก่อนดิ
เดี๋ยว เกมกำลังเริ่มต้นครับ
มาแล้ว
โอ
ปลานิน้
ยโอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาหวีอีกแล้ว เฮ้ย
ชวีวีวีครับ
เอาไปปลดเองตูด เหี้ย
นั่นแหละครับได้อีกแล้ว
ปลาหวี ปลาหวีอีกแล้ว
ตอนนี้เรากำลังตั้งทุ่นนี่
ต้องทำปลาหวีแดดเดียว
เฮ้ยแต้มนำแล้วอ่ะ
โอ้โหก็ยังไม่ลงเบ็ดเลยเนี่ยดูดิ
กล้องเหรอกล้องเหรอ ชแวม
นั่นไงเน่เน่ใคร ปลาหวีนะครับไซส์แบบใหญ่มากอ่ะ
นี่คือปลาหวี
ชื่อพี่อะไรนะอันนี้พี่อะไรนะ
บี
นำไปแล้วอ่ะ2-0อ่ะ
มาแล้วอ่ะ ไปลงละ ลงแล้วนะ
โอ้โห อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ของมันหมานครับอือ
เชี่ยปลาหวียักษ์อีกสัตว์
ปลาหวีใหญ่มากอ่ะ
มีปลาหวียักษ์อีกเหี้ยเดี๋ยวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก ไป เชดโดแม่งมึงอาหารปลาหวีนี่หว่า โอ้ ปลาหวีไม่ดีดิ
มาแล้ว อีกหนึ่งหน่วยครับผม
โอ้โห ร้ายร้าย ปลาหวีอีกแล้ว
อาหารปลาหวีวะ
ใจไฮเกรดแน่นอนอ่ะ
ปลาหวีก็ไม่เอา
อืม
อาหารปลาหวีนี่หว่า
โชว์หน้ากล้องไปเลยครับ เงียบครับของผมเงียบมาก ไหนไหนไหนหลังร่มหน่อยเจอหลังร่มหน่อย นี่ครับปลาหวีไซส์นี้เลยครับโอเค โอ้โห3แต้มแล้วอ่ะพี่
โอ้ อาหารปลาหวี
3แต้มแล้วอ่ะ
เชื่อสิผมว่าผิดละเราอยู่ระยะผิด
ทุ่นเขาเบาเขาก็ได้ตัวเนาะ
ถ้าทุ่นเบามันขาดไง
เออ
แต่ว่ามันยืนน้ำมันไม่นิ่งแค่มันเวลามัน น้ำมันไปเงี้ยมันก็จะตามไป
เออ
มันไม่นิ่งแค่เป็นทุ่นหนักๆกินตะกั่วเยอะกว่ามันก็จะ
แต่ตะกุ้งมาดิ
ฮะ
ใส่ตะกุ้ง
อะไรนะ
ใส่ตะกุ้ง
ช่างปลาเหรอไอ้บ่า
ตะกุ้งมันรุ่นเบาวะ
มึงช่างปลาเหรอ
ฮะ
มึงช่างปลาด้วยเหรอ ฮะ มึงช่างกุ้งและช่างปลาด้วย เออเฮ้ยหานี่ป่ะ ฮะ
ใส่น้ำ
โอ้โห ไปแล้วครับ
ปลาหวี ปลากดว่ะ
ปรากฏครับปรากฏว่า
ปรากฏว่าเป็นปลา
มึงเอาไปเลยป่ะ เอาไปที่มึงเลยป่ะ เอาขาด
เอาหลังรถผมเห็นเอาหรอ
ปรากฏว่าเป็นปลา
ปรากฏครับปรากฏ
แล้วอันป่ะ
มันง่ายมันง่าย
เริ่มปราบมาเข้าเนี่ย เข้าโม่ดีอ่ะ ขนาดระยะมีแค่9นะ
มาแล้วครับผมอะไรก็ไม่รู้ อีกแล้วครับผม
อ่านว่าหวีวะ นะ หวีแล้วเนี่ยเอา
เอาละครับผม
โชว์หน้ากล้องไปเลยครับ
ปลาหวีหนึ่งตัว
ปลาเกิดแซ่บมาก ไหนหลังล่มหน่อยตัวหลังล่มหน่อย
ครับผม
นี่ครับปลาหวีไซส์นี้นะครับโอเค
อีกหนึ่ง มีไฮเกรดกุ้งอ่ะ ไฮเกรดกุ้งไฮเกรดธรรมดา99อะไรนะ9921อะไรสักอย่างเนี่ย
951
นั่นแหละ แล้วก็ อาหารสูตรพิบ้า หัวเชื้อ อีกอันหนึ่ง ไปตามล่าปลานิลนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เจอมันสักตัว วันนี้ภารกิจเก็บปลานอกกระชังครับ มาแล้ว มาแล้วตึบ จึบ ปั๊บ
แล้ว
แห้วครับผม ทุ่นมันเบานะเส้นมัน
มันเบาไปเปล่าวะ
โอ้ยนั่นแหละชอบ เป่าก็จมอ่ะ เข้าแล้วครับผมเข้าแล้ว ปลามันกินแบบมันไม่ใช่ปลานิล
ใช่ไง
มันไม่ตอบ
มันอาหารปลาหวีอ่ะ
มันผสมกันยิ่ง ก็เหมือนทุกครั้งอะทุกครั้งยังได้ปลานิล ไม่ได้ใส่หัวอาหารนะถ้าใส่หัวอาหารปลานิลให้เข้าอยู่ ปั๊บมาแล้วครับผมอีกหนึ่ง
ปลาหวี กดว่ะ
ปลากรูครับปรากฏว่า
ปรากฏว่าเป็นปลากดครับผม
เลยป่ะ เอาไปที่มือป่ะ
ทางรถพยาบาลเหรอ
นี่นะครับผมปลากดอีกหนึ่งตัว ปรากฏว่าเป็นปลากด
ครับปรากฏ
ตัวนี้เราจะปล่อยนะครับผม เพราะเราไม่แหลก ยิ่งขี่มา
มาละ
มาเลยครับ
ขอหน่อยครับ
บีมิก
ของมากเลยอ่ะ
มันมีไก่อย่าง ขาดอย่างเดียวเหมยเขียวเหมยเขียวหมด
ปากทางบ้านคือวงกรมาอยู่นะ
มาแล้วครับผม โหวิ่ง
ดินวะ
มาแล้วครับผม
น้อย มีบังตั้ง
มาแล้ว เป้าหมายของเรา
แล้วก็ไหลเอา นี่ครับได้แล้วครับ
ตัวไม่ใหญ่ครับผมแต่แต้มแรก ใช้ระยะ36แล้วก็ดึงเข้ามามันก็จะเหลือประมาณสัก3ดึงเข้ามา6เราเล่นกินดิบมันจะไปตั้งตรงเหมือน balance โคตรเร็วเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย มาฝั่งนี้ไหม พี่อ่อยไม่เพียบ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกหนึ่งข้อ ไป โอ้โหหลุด ตะขออีกแล้วครับท่าน
ดีกันเนาะ
ย้ายมาสิ
นะ
ก็ย้ายมาก็จบเลยยิ่ง
36
มึงก็แม่งทารณกรรมอย่างนั้นใช้ใบสีก็ได้แต่ใส่ สายสั้นๆอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวเอา39 39แต่ว่าเสียงของมึงอ่ะ นะ เดี๋ยวไม่รู้ดูลองดู
กินป่ะ
สายตานะจ๊ะ
อะไรก็ไล่ ไล่หมด ชั่วโมงนี้
ครับครับ
ใช่
อะไรอ่ะ
ตาติม
ฮะ
ตาติม
อันนี้เนี่ย ว่ะ เดี๋ยวดิ โอ้ย
<laughs> ทำแบบนี้ต้น อีกหนึ่งนะครับผม ไหนอ่ะ
ไหนเอาเด็ดโน่อ่ะ ไม่ได้ ทำบาป
ผลงานของวันนี้
ช่อน 2ทับทิม 2ปลาหวี1
นี่ ก่อน
2 3 4 4ตัว
โหดูไซส์ปลาหวีดิ
ปลาหวีไซส์ยังใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่มาก แล้วก็ช่อน2ตัว
เยี่ยม
มีช่อนใหญ่กับช่อนเล็ก
ปลาหวียักษ์
ปลาหวีครับโหมีช่างส่องไฟครับ เด็กน้อยของเรา
<laughs> เด็กปั้นเด็กปั้นเด็กปั้น
นี่ กี่ตัวทั้งหมดอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว เราเอาแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผม
พี่หยิบช่อนตัวใหญ่ให้หน่อยดิ ขอไฟ
ช่อนของใครวะ
ต้องใครวะ
ช่อนตาบอดนี่หว่า
ช่อนไข่เว้โอ้โหกินเต็มปากเลยอ่ะ
แม่งลงไส้เลยอะ
ช่อนตัวใหญ่นะครับผม
คือตอนแรกมันติดปากไงแล้วเรายกมา คือมือนึงเราก็ถ่ายทำไปแข็งละ
แข็งนะครับผม
โอ้
นี่ครับไซส์นี้แหละครับ
อ้าวตายเหรอ
มันตัวใหญ่มันเข้าปากนะแอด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 
เห็นไหมเห็นไหมโอ้น้ำออกปากเลย ไซส์นี้แหละครับ
เอ๊ะตัวเล็กมันดูตัวเล็กวะ
โหไม่เล็กนะ
ตายแล้ว
แล้วมีอีกตัว
อีเขาเรียกอะไรนะ
นี่ตัวเล็ก
มันเข้าคออ่ะ
ตัวเล็ก
แปะซะอร่อยเนี่ยไซส์เนี่ย
ใส่นี่อร่อยกำลังดี
ไซส์ศอกหนึ่งเลย
พอเลิก
โอ้โห มีช่างไฟส่วนตัวครับวันนี้
ภารกิจนะเทล
แบต กล้องอีกตัวนี้ก็หมดแล้วครับ
เอาปลาไป
เหลือแต่ GoPro นะครับ
กำมังก็ไซส์โต
ไปไหมเฮีย
กำลังก็ไซส์โตเห็นไหม
ไปไหนต่อป่ะ เจนนี่ไปไหนต่อ
โอ้โห
กำมังทอดก็
เฮ้ย
บางๆนะก้อย
แดดเดียวทอดอร่อย
โอ้โหนี่
เฮ้ยถ้าไปบ้านผมอบเอาพี่เดียวกินแล้วพี่
ไปแล้วครับเลยปิดคลิปกันละวันนี้สนุกกันอยู่ที่
แล้วเจอกันใหม่ครับผม
อะไรนะสันทราย เขตสันทราย
บ้านแม่แก้หลวง
บ้านแม่แก้ดหลวงครับ
หมายลับหมายลับ
หมายลับครับมีเฉพาะผมนี่แหละเข้าไป ไปแล้วครับปิดท้าย bye bye ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ Subscribe กันเลย
สับตะไคร้กันไป
Subscribe กันเลยนี่ทีมงานเรามีกัน 4-5 คนครับ
คล้ายกัน
เอากินต้มยำไปเลยดีกว่า
ไปแล้วครับ คลิปหน้าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนคอยติดตามครับ bye bye
ไปมาแล้ว
ไปมา แต่น้องเขานะ